วันนี้สมศรีไปทำงานกะแพ็คเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากับข้าวอันนี้ลูกพี่ยะไว้ตั้งแต่ตะวาบ่อันนี้กะ เพิ่นฮ้องหยัง ซอสของสปาเกตตีน่ะ สปาเกตตีซอส แต่อันนี้มีสปาเกตตีมีแต่ซอสเฉยๆมีแต่เนื้อกับ แครอท กับมะเขือเทศ ถ้าอันนี้แพ็คใส่กล่องไว้ขายเหมือนเดิมนะคะ สมศรีก็ตักใส่กล่องไว้ก็อย่างละอย่างว่าหกร้อยกรัม เกินกิโลมันห้าร้อยจ้ะก็อันนี้มันหกขีด หกขีดกล่องละสามสิบ ฝรั่งบางคนเขาก็เอาไปกินกับข้าวอ่ะบางคนเขาก็ เอาไป กินกับสปาเกตตีนั่นแหละ เนื้อ เนื้อสับบ้านเขานั่นแหละใส่แครอทใส่ซอสมะเขือเทศแหละ แต่อันนี้สมศรีเอาแจ่อันนี้ลูกพี่มันเอาแช่เย็นไว้ตั้งแต่ค้างคืนไว้แต่ว่าแล้วเนาะ มันก็เลย มันก็เลยฟอสิ่งแกแห้งๆอย่างนี้นะ อาหารฝรั่งอ่ะเนาะ สมศรีก็แพ็คไว้ขายเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าของในตู้เย็นหมดแล้ว แพ็คไว้อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็หมดละ คนซื้อทั้งวัน ฝรั่งเขา แต่ก็ซื้อเป็นกล่องจะอีดีกว่าไปอยากกินที่บ้านนะ อยากกินที่บ้านเดี๋ยวนี้เนื้อกับแป้งไก่กับแป้งหูกลับมาจากเมืองไทยนี่ของขึ้นราคามากเลย พนักงานที่ทำงานเขาก็ซื้อไปกินเนี่ยมันสบายดีนะถ้าสามีสมศรีกินนะสมศรีก็จะเอามากินเอามาที่บ้านเหมือนกันอะลูกพี่ก็คือเอากลับบ้านนะ แต่สามีสมศรีไม่กิน สมศรีต้องกลับมาทำเนี่ยกินที่บ้านต่างหาก สามีจะไม่กินกับกับข้าวที่ทำงานน่ะ ทั้งๆที่มันก็เป็นของใหม่นะไม่ใช่ของขี้สากนะ ของใหม่ เนี่ยเราต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนไงมันเอาใส่กล่องมันได้กล่องมันเป็นพลาสติกเดี๋ยวมัน มันร้อนน่ะเนาะ มันกล่องมันละลายไงสมศรีก็เลยก็เลยเอาค้างคืนไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนตอนเช้ามาก็เอามาแพ็คน่ะ เพราะแต่ว่าญาติแล้วมันร้อน มันเอาใส่กล่องมันได้เตี่ยไง สมศรีก็เลยไม่ได้เอาใส่กล่องสมศรีก็เลยต้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนก่อน คือมันเย็นแล้วถึงจะเอามา แพ็ค ขาย แต่ว่าแกงไก่วันนี้เนื้อ อาหารฝรั่งเนาะ นี่คือป้ายนะคะ ทำสติกเกอร์ป้ายติดก็จะมีเวลาบอก กี่วันวันไหนทำวันไหนขายถึงวันไหนอย่างเงี้ย ไฟบ้าน อย่างประเทศเดนมาร์กไฟมันบ่ดับ ของกินมันอยู่ได้ตลอดนะ มันเหมือนบ้านเฮา บ้านเฮาเอาหยังแช่แข็งไว้อะ ไฟมันดับ พอไฟมันดับแล้วของมันละลายน่ะ มันก็บ่ใช่ของสดแล้ว อันนี้เปิ่นไฟตั้งแต่มาอยู่เดนมาร์กนี่หกปี มีเกยมีไฟดับสักเตื้อ ไฟเปิ่นบ่เกยดับสักเตื้อ ฝนตกฟ้าฮ้องหิมะตกลมจะได้กระจ่าง บ่เกยมีไฟดับสักเตื้อบ้านเนี่ย ตู้เย็นเปิ่นก็แข็งอยู่ตลอดเวลาไง เขาถึงแช่แข็งขายได้ของอะ สมศรีก็ติดสติกเกอร์เดี๋ยวก็เอาไปใส่ในช่องแข็งไว้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ววันนี้บ่ค่อยได้หยัง นี่ก็ถึงเวลาทานอาหารแล้ว ลูกพี่เป็นคนทำกับข้าววันเนี้ย สมศรีก็บ่ค่อยได้ทำกับข้าวต่อใดวันเนี้ย ก็แค่แพ็คของแล้วก็ชงกาแฟ แล้วก็จัดสลัด จัดผักเหียอันนั้นวันเนี้ย บ่ได้หยัง บ่ค่อยได้ บ่ค่อยยุ่งต่อใด พนักงานยังมาเต็มที่แต่นะคะ บางคนเปิ่นไปฮอลิเดย์ยังมาเตี่ยเนาะ สมศรีก็งานบ่ค่อยยุ่งต่อใด อาทิตย์เนี่ย ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ก็ทำสลัดผักนี่แหละ ทำสองคนกับลูกพี่แหมคนหนึ่ง ช่วยกัน แหมคนหนึ่งทำอาหาร ทำอาหารร้อน นี่มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ได้เวลาตั้งโต๊ะกินข้าวละ สมศรีก็ฝากติดตามช่องสมศรีชีวิตในเมืองนอกกิมนะเจ้า สมศรีก็อยากจะได้มีจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ สมศรีก็ยังเก่งแต่เรื่องทำคลิปทำคลิปนะ ตัดต่อคลิปก็ยังเก่งแต่เนาะ ความรู้มีตัวให้อู้ถึงความเป็นจริงนะ สมศรีก็จบแค่ปสามเองนะ เรียนหนังสือก็จบถึงปหกสักกำ ตัดต่อคลิปอย่างสมศรีก็ยากคนเดียวเนาะ บ่มีไผช่วย สมศรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเด้อ คนมาฟอสมศรีนักๆ สมศรีจะได้มีกำลังใจเนี่ยต่อไปเนี่ยคลิปต่อไปเนาะ สมศรีก็เหงาอยู่คนเดียวบ่รู้จะเนี่ยหยัง ก็ทำคลิปเล่นๆไป นี่แหละชีวิตในเมืองนอก มันไม่ใช่สุขสบายนะ ทำงานก็มีแต่รายจ่ายเหมือนกันแหละ ก็หวังให้ครอบครัวมีความสุข อีทก็อดเอา วันๆก็บ่ได้อู้กับไผน่ะ อู้คนเดียวนี่แหละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเจ้า สวัสดีเจ้า